โอ้ยมดแดงกับบักหลายอยู่
ใส่หมากมัน นี่ อยู่ทางข้างเบิดเด้อ อ๋อ สั่นบัดนี้
ถูกปะ
บ่ หล่นหน่วยสองหน่วย
หน่วยดิบโลนอ่อน
บ่หล่น
มันไปบีบอะไรแล้วมันจะไปได้แล้ว
แม่น
โอ้เออมดแดงกัดกู
ปูน
นี่เดี๋ยวเอาเป็นพวงสิไปเลยเนี่ย
บ่มัน
โอ้ย มดแดงมดแดงมดแดง
อย่าไปเอามันเด้อโจกมันเสียดายมันมาได้สุกลงมา
เอา ก็ยามมันสุกก็ให้เลาอันนั้นไปให้ติล่ะ
เออเออมดแดงมดแดง
ให้เลาส่งไปให้ติล่ะ
แล้วมาเก็บส่งไปให้
เดี๋ยวสัน
หน่วยบักใหญ่ไหมโจก เขาบีบเอาเขาเลยไกล
บ่ทันได้แก่แหม
ฮะ
บ่ทันได้แก่
แกมีอยู่
ม่วงน้อยแม่นบ่นี่
อืม
มันเกิดเป็นดอกสองรุ่นสามรุ่น
บ่รู้แหล้วว่ามันมีเนาะอยู่นี่แต่กี้ แต่กี้มันบ่มันบ่อันนั้นจั่งซี้เดะ
นี่เด็กหน่วยหนึ่งแม่นบ่